I'm sick of daydreaming, I just want the feeling of you in my bed, of you in my bed. I'm down to just waste time right below.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของลูกหมีกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะทุกคนลูกหมีก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะชอบกันเลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอ how to นั่นเองค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะลูกหมีก็จะมาทำ how to ในการแต่งหน้าในลุคนี้เลยนะคะโดยเครื่องสำอางที่ใช้นะคะก็จะเป็นราคาหลักสิบหลักร้อยนะคะทุกคนแล้วก็เมคอัพลุคนี้นะคะก็แต่งไม่ยากอีกเช่นเคยค่ะทุกคนถ้าเกิดว่าอยากรู้แล้วว่าเมคอัพลุคนี้แต่งยังไงนะคะก็ก่อนอื่นเลยนะคะขอ1ไลค์ก่อนนะคะสำหรับกำลังใจนิดหน่อยนะคะในการทำคลิปต่อไปของทางเรานั่นเองนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่เพิ่งเข้ามาดูในช่องของลูกหมีนะคะอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะเผื่อครั้งหน้าลูกหมีลงคลิปวิดีโออะไรจะได้ไม่พลาดกันนะคะทุกคนงั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าลุคนี้แต่งยังไงนะคะไปค่ะ โอเคค่ะทุกคนหน้าสดมากนะคะตรงนี้สังเกตได้ว่าจะมีสิวนิดหน่อยนะคะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้ลูกหมีใกล้จะมีประจำเดือนนะคะมันก็จะมีแบบรอยสิวขึ้นมานิดนึงนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาเริ่มกันตั้งแต่ขั้นตอนการลง SKINCARE เลยนะคะทุกคนการเลือก SKINCARE ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะทุกคนควรเลือก SKINCARE ที่มันตอบโจทย์กับปัญหาผิวของเราในช่วงนั้นนะคะอย่างก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะทุกคนลูกหมีก็มีไปทะเลมานะคะผิวมันก็จะมีความกระดำกระด่างนิดนึงนะคะเพราะว่าเราก็เจอกับแสงแดดแล้วก็ลมทะเลอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะวันนี้นะคะ SKINCARE ที่ลูกหมีจะใช้นะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ Amela X Glow นะคะ Daily Bright Moisturizer Complex ค่ะทุกคนซึ่งน้องคนนี้นะคะทำออกมาได้ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของคนในปัจจุบันมากๆค่ะทุกคนก็อย่างที่เรารู้กันนะคะทุกคนว่ามีหลายปัจจัยมากๆเลยนะคะที่จะมาทำร้ายผิวของเรานะคะบางปัจจัยเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ใช่ไหมคะทุกคนอย่างเช่นพวกแสงแดดนะคะหรือว่าแบบฝุ่นควันนะคะ PM 2.5 ที่เราต้องพบเจอในแต่ละวันนะคะหรือแม้กระทั่งเรื่องใกล้ตัวเลยนะคะทุกคนก็คือแสงสีฟ้านั่นเองนะคะจากพวกจอโทรศัพท์นะคะหรือว่าจากจอคอมพิวเตอร์ต่างๆนะคะทุกคนตรงนี้นะคะเราก็ป้องกันไว้กันดีกว่านะคะ
ซึ่ง Amela X Glow นะคะสามารถช่วยบำรุงและปกป้องผิวให้ดูกระจ่างใสไม่โทรมไวค่ะแม้เราจะเจอแสงสีฟ้าทุกวันนะคะด้วยประโยชน์จากนวัตกรรม PMC Plus ค่ะและก็ยังช่วยลดการสร้างเม็ดสีเมลานินต้นเหตุของผิวหมองคล้ำนะคะและการเกิดจุดด่างดำเช่นพวกฝ้ากระต่างๆด้วยค่ะ
และตรงนี้นะคะทุกคนน้องเขานะคะยังช่วยปกป้องผิวจากพวกมลภาวะต่างๆนะคะเช่นพวก PM 2.5 นะคะแล้วก็ให้ความชุ่มชื่นกับผิวได้ดีค่ะทุกคนสามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยค่ะก็เรียกได้ว่า1หลอดนะคะครบๆเลยค่ะสามารถบำรุงผิวก็ได้นะคะแล้วก็ปกป้องผิวก็ได้แล้วก็ฟื้นฟูบำรุงผิวได้ด้วยค่ะทุกคน
เนื้อครีมเขาบางเบานะคะทุกคนทาไปแล้วก็จะซึมสู่ผิวไปเลยค่ะไม่ทิ้งความเหนอะหนะไว้ที่ผิวนะคะสามารถแต่งหน้าต่อได้เลยค่ะและที่สำคัญมีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยค่ะทุกคนหลังจากที่เราทาครีมไปแล้วนะคะทุกคนสังเกตได้ว่าผิวก็จะดูมีความกระจ่างใสขึ้นดูไบรท์ขึ้นหลังจากที่ทาทันทีเลยค่ะและตรงนี้นะคะเขาก็มีผลการวิจัยรองรับด้านประสิทธิภาพและความปลอดภัยค่ะ
ก็สำหรับใครที่สนใจ Amela X Glow Daily Bright Moisturizer Complex อันนี้นะคะทุกคนเขาราคาอยู่ที่ 990 บาทค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะลูกหมีมีโค้ดส่วนลดมาให้ทุกคนค่ะก็จะสามารถซื้อน้องเขาได้นะคะในราคา 690 บาทเท่านั้นค่ะทุกคนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโค้ดส่วนลดมีทั้งใน Lazada แล้วก็ Shopee นะคะลองดูกันนะคะว่าเพื่อนสะดวกช่องทางไหนกันนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไม่สะดวกทางออนไลน์นะคะก็สามารถไปซื้อที่หน้าร้านเขาได้นะคะทุกคนมีขายที่ร้านขายยานะคะหรือว่า Boots นั่นเองนะคะ หรือว่าตัวแทนจำหน่ายของเขาก็มีนะคะว่าใครอยากลองไปดูข้อมูลเพิ่มเติมต่างๆของเขานะคะ ก็สามารถเข้าไปดูก่อนได้นะคะ ทุกคนที่ Facebook Fanpage นะคะของ Amela X Go นั่นเองเดี๋ยวลูกหมีจะทิ้งรายละเอียดต่างๆไว้ให้ใน description box นะคะ ลองไปดูกันได้ค่ะทุกคนอ่ะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวต่อมานะคะ เราจะมาแต่งหน้ากันค่ะสำหรับงานผิววันนี้นะคะ ลูกหมีจะเลือกใช้เป็นตัวนี้นะคะ ของศรีจันทร์ค่ะทุกคน Skin Essential Foundation SPF 50บวก PA บวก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 นะคะ4บวกเลยนะคะทุกคนก็ลูกหมีใช้เป็นสี 120 เบจนะคะ จะเป็นสีโทนเหลือง ซึ่งอันนี้จะเป็นรองพื้นที่ทางเราเพิ่งได้ลองมาไม่นานนี้เองทุกคน แล้วก็รู้สึกว่าเขาทำออกมาได้ดีนะคะ เนื้อแบบบางเบาเกลี่ยง่าย แล้วก็อย่างที่เขาได้ขนานนามว่าเป็นรองพื้นแนบเนื้อใช่ไหมคะทุกคน
My bed, of you in my bed. Can't spend time alone.
เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝั่งนี้คือทาไปแล้ว ฝั่งนี้คือยังไม่ได้ทานะคะ สังเกตได้ว่าผิวมันจะดูมีความแบบว่าดูมีความฉ่ำๆนิดนึงยังแบบมีความเป็นธรรมชาติอยู่นะคะ ทุกคนตอนแรกนะคะ ตรงนี้ลูกหมีจะมีรอยกระนิดนึงใช่ไหมคะ อันนี้คือน้องก็ปกปิดได้ในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่ารอยกระอาจจะยังมีอยู่นิดหน่อยนะคะอันนี้คือด้านที่ยังไม่ทาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะต่อมานะคะ ลูกหมีจะลงคอนซีลเลอร์นิดนึงค่ะ เพราะว่าตรงบริเวณรอยสิวนะคะ มันอาจจะเก็บได้ไม่หมดนะคะ วันนี้ใช้เป็นของรันนะคะ Retouch Skin Foundation นะคะ Full Coverage with Long Wear and Soft Matte SPF 20 PA บวกบวกด้วยนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นคอนซีลเลอร์ที่ถูกและดีที่ทางเราแบบว่าใช้แล้วก็ชอบมากๆนะคะ แต้มไปเลยบริเวณใต้ตา แล้วก็ตรงรอยสิวนิดนึงนะคะ แต้มเฉพาะจุดนะ มันจะได้แบบดูไม่หนาโบะนะคะทุกคน
I'm sick of daydreaming, I just want to feel.
ก่อนหน้านี้ที่ลูกหมีบอกว่าลูกหมีไปทะเลมาใช่ไหมทุกคน ไปทะเลที่หัวหินมาเที่ยวพักผ่อนแล้วก็พาหมาของลูกหมีไปด้วยใช่ไหมทุกคน เป็นแบบทริปที่แบบดีมากเลยอะแล้วก็ช่วงนี้เนาะซัมเมอร์ก็ต้องแบบไปทะเลใช่ไหมเอา how to แต่งหน้าซัมเมอร์ดีไหมทุกคนโหวตมาซิว่าเอาหรือไม่ เดี๋ยวยังไง ถ้าเกิดเสียงโหวตมากทางเราก็จะทำมาให้ดีหรือเปล่า แบบว่าเอาโทนประมาณไหนดีซัมเมอร์นี้ต้องยังไง นี่นะคะ งานผิววันนี้ก็จะได้ประมาณนี้ ได้อยู่นะ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้ โอเคค่ะ ต่อมาเขียนคิ้วกันดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะที่เขียนคิ้วใช้เป็นของ a s l e นะคะ ไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อแบรนด์ถูกอีกหรือเปล่านะคะตัวหน้าตาเป็นแบบนี้นะ อันนี้ลูกหมีใช้เป็นสีเบอร์ 03 นะคะ สีจะเป็นแบบน้ำตาลอ่อนๆนะคะ ทุกคน เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้เนาะว่าตอนนี้คือลูกหมีทำสีผมสีมันแบบสว่างกว่าเดิมใช่ไหมคะ ก็เลยต้องเปลี่ยนสีที่เขียนคิ้วนิดนึงให้สีมันมีความแบบว่าสว่างขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็เขียนไปตามกรอบคิ้วเราเลยค่ะทุกคน แล้วก็ที่เขียนคิ้วอันนี้นะคะ ลูกหมีชอบตรงที่ว่าหัวของเขาจะเป็นแบบแปรงหัวแบบหัวตัดหัวเหลี่ยมๆอะทุกคนเขียนง่ายนะคะ เหมือนมันแบบ สามารถ control ได้สามารถวาดโครงคิ้วของเราได้ง่ายอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดมือใหม่อะไรเงี้ยลูกหมีก็แนะนำให้ซื้อที่เขียนคิ้วที่เป็นแบบหัวตัดประมาณนี้นะ มันจะช่วยทำให้เราเขียนง่ายขึ้น ด้านนึงเขาจะเป็นแบบหัวแปรงปัดแบบนี้ ซึ่งหัวแปรงแบบว่าน่ารักจุบูจิบิมาก ปกติที่เราเห็นมันจะมีความแบบว่าใหญ่ใช่ไหมทุกคน แต่ว่าอันนี้คือเขาให้มาน่ารักมากตะมุตะมิมากนะคะ อันนี้ก็จะเบนคิ้วเราให้แบบฟุ้งๆนะ ลูกหมีขอเติมแบบฝุ่นข้างในนิดนึงนะคะ วันนี้ก็จะใช้เป็นตัวดีตัวเดิมค่ะ KMA Cosmetic นะคะ It's Brow Time Brow Kit นะคะ สีเบอร์ 1 ค่ะทุกคน Light Brown นะคะ ตัวดีตัวเดิมใช้สีตรงกลางนะคะ แต้มบริเวณหางคิ้วนิดเดียวค่ะ แบบถมๆนิดนึง เพราะว่าช่วงบริเวณหางคิ้วจะเป็นช่วงที่ มันจะหลุดง่ายที่สุดแล้วนะคะพาทุกคนมาแก้มกันบ้างนะคะ วันนี้ลูกหมีจะเลือกใช้เป็นของนีคาร่านะคะน่าจะเป็นแบรนด์ไทยหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้ลูกหมีซื้อมาจากที่ Eve and Boy อะทุกคน เนี่ยเคยใช้กันป่ะลูกหมีเห็นแพคเกจจิ้งมันน่ารักดี แล้วก็ราคามันก็น่ารักมากๆนะคะ หลักสิบมั้งถ้าจำไม่ผิดนะทุกคน เนี่ยดูดีมีความเป็นยูนิคอร์นตุ้งติ้งตุ้งติ้งตรงนี้ด้วย อันนี้สีที่ลูกหมีใช้นะคะ จะเป็นสีเบอร์ 03 ค่ะ เขาจะเป็นลิปแบบเนื้อ gloss นะคะทุกคน เดี๋ยวลูกหมีจะแต้มไปบริเวณแก้มตรงนี้ให้หน้าแบบว่าดูเด็กๆนิดนึงนะ ก็แต้มไปเลยนี่ อันนี้จะเป็นสีแบบ แดงๆ
In my mind, I'm sick of daydreaming.
นี่นะคะ สีที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนแต่ว่าขอเติมตรงนี้นิดนึงนะคะ เชื่อมเป็นทางเชื่อมระหว่างเราตรงนี้นะคะ นี่ นิดเดียวเพราะว่าสีเขาแบบชัดจัดจ้านมาก
I've needed company from you lately.
สีที่มันติดมือเมื่อกี้นะคะ มาแต้มตานิดนึงด้วยนะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาเติมตาอีกนิดนึงนะคะ วันนี้จะใช้เป็น palette อันนี้นะคะของ Q Paste ค่ะ Non Stop Beauty Ombre Blush นะคะทุกคนก็จะเป็นสีเบอร์ 02 Peach Passion ค่ะ ก็จะเป็นสีแบบ เนี่ยประมาณนี้ทุกคนมีความแบบชมพูชมพูแล้วก็มีส้มๆด้วยนะคะ จะใช้กับแปรงหัวพู่ๆนิดนึง อันนี้เป็นแปรงของ E2D แต้มแบบผสมผสมกันไปเลยนะคะ แล้วก็ทาไปช่วงบริเวณเปลือกตาเราเลยค่ะทุกคนจะมีความแบบว่าตาเราจะดูเหมือนมีความ ดูมีมิติมากขึ้น มีความแบบเหลือบๆวิงวิงนิดนึงนะคะทุกคน ครั้งนี้นะคะ เวลาทาลูกหมีจะทามาช่วงบริเวณแบบกึ่งกลางตานิดนึงนะ จะไม่ได้ห่างตาจนเกินไปนะคะ แบบเกือบมาแบบหัวตาเลยนะ เพื่อให้แบบตามันจะได้ดูมีความ ตุยๆนิดนึงประมาณนี้ ดัดขนตากันนะคะทุกคนใกล้จะเสร็จแล้วค่ะที่ดัดขนตาใช้เป็นของ 4U2 นะคะ ก็ดัดไปเลยนะ เวลาดัดก็อย่างที่บอกเนาะงึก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 เหมือนเดิม เวลาเราดัดขนตาถ้าเราดัดแบบว่าให้มันจึ้งจึ้งสะพรึงสะพรึงอ่ะทุกคนมันจะทำให้ง่ายต่อการเวลาเราปัดมาสคาร่านะคะเพราะว่าแบบดัดขนตาให้มันงอนงอนเด้งเด้งอ่ะเวลาพอปัดมาสคาร่าไปมันก็จะยิ่งแบบเด้งแต่ถ้าเราดัดขนตาไม่ดีอะไรเงี้ยบางทีขนตามันจะเป็นอย่างเงี้ยคือมันจะแบบพุ่งตรงแล้วระหว่างวันมันอาจจะมีความแบบว่า drop ลงมาได้นะคะก็ขั้นตอนการดัดขนตาก็ดัดกันแบบใช้เวลานิดนึงนะคะมันจะได้แบบ ออกมาดีอะไรประมาณนี้ มาสคาร่าที่ลูกหมีใช้วันนี้นะคะจะเป็นของ Canmake ค่ะ Quick Lash Curler Long Mascara นะคะทุกคนอันนี้เป็นรุ่นใหม่นะคะซึ่งบอกเลยว่าทางเราแบบว่าตอนนี้กลายเป็นมาสคาร่าลูกรักในช่วงนี้มากๆนะคะใช้ทุกวันจริงๆค่ะทุกคนมันปัดแล้วแบบขนตามันเรียงตัวสวยนะคะแต่ว่าก็จะแบบแห้งช้านิดนึงนะคะต้องใช้เวลานิดนึงก็แบบปัดขนตาบนเสร็จแล้วก็รอแป๊บนึงแล้วก็ค่อยปัดขนตาล่างนะคะอ่ะปัดเลย เนี่ยทุกคนมันจะไม่จับตัวกันเป็นก้อนเห็นไหมคะแล้วก็จะมีความแบบว่าเรียงตัวสวยนะคะ เดี๋ยวเรามา contour หน้ากันนิดนึงนะคะวันนี้ใช้เป็นของ Ashley อันนี้เป็น Contour and Highlight Duo Stick สีเบอร์ 01 นะคะซึ่งอันเนี้ยก็ชอบเหมือนกันทุกคนตั้งแต่แบบไปซื้อมารู้สึกว่าเป็นของถูกและดีที่แบบเนื้อนางดีนะคะทุกคน contour เนื้อดีมากเป็นแบบหัวหมุนแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเรามา contour กันเลยนะคะก็ ลากมาเลยตามกรอบหน้าของเรานะคะแล้วก็ใช้มือค่อยๆแถบๆน้อง การใช้ contour ที่เป็นแบบครีมนะคะทุกคนมันก็จะให้ลุคที่ดูมีความธรรมชาติมากกว่าแบบผงแบบฝุ่นนะก่อนหน้านี้คือลูกหมีก็ใช้แบบฝุ่นมาตลอดเลยใช่ไหมอันนี้ก็เลยแบบว่าเปลี่ยนบ้างลองใช้แบบครีมกันดูบ้าง
I'm down to just waste time.
จริงๆวันนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ลุคแบบธรรมชาติธรรมชาติก็อาจจะไม่ต้อง contour ก็ได้นะคะทุกคนเพราะว่า มันก็จะได้ลุคที่แบบดูเด็กๆลงมานิดนึงแอบไปเติมมาสคาร่าบริเวณตาล่างมาเรียบร้อยแล้วนะคะต่อมาค่ะเป็นปัดแก้มกันนะคะปัดแก้มวันนี้ก็จะใช้เป็นตัวเดิมนะคะของ Q Paste อันนี้เลยนะคะสีเบอร์ 02 เนาะ Peach Passion นะคะใช้คู่กับแปรงของ 4U2 ค่ะทุกคนอันนี้สีแบบว่าน่ารักมากๆเลยเนาะก็ปัดวนไปเลยนะคะปัดแบบนี้ นี่ก็เคาะแปรงเขานิดนึงนะคะแล้วก็ปัดไปบริเวณหน้าแก้มเลย มีความแบบว่าวิงวิงอยู่เหมือนแบบเป็นไฮไลท์ในตัวให้เราแล้วใช่ไหมคะคือแต่ว่าทางเราขอนิดนึงนะคะนิดนึงก็ใช้เป็นตัว Ashley ตัวเดิมนะคะไฮไลท์อันนี้เขาก็จะมีความเป็นแบบเหมือนมี glitter ผสมด้วยนิดนึงนะคะ อาจจะแบบไม่ได้วิงมากเน้นแบบงานผิวๆนิดนึงอะจมูกก็นี่แต้มบริเวณสันกับปลายจมูกนะคะ
Don't like all this distance. I want you.
อายไลเนอร์เราจะใช้แบบหัวแปรงที่เป็นแบบแปรงหัวตัดแบบนี้นะคะทุกคน นี่นะ ก็จะใช้กับตัว KMA ที่ลูกหมีใช้เขียนคิ้วเมื่อกี้นะคะ ใช้สีนี้ แต้มลงไปเลยนะคะ จริงๆเนี่ยสามารถใช้แปรงที่เขาให้มาอันนี้ก็ได้นะ แต่ว่าลูกหมีขออนุญาตใช้เป็นแปรงของลูกหมีเองละกันเนาะ วันนี้จะเขียนอายไลเนอร์แบบ ฝุ่นนะคะ ยกหางคิ้วขึ้นอย่างนี้นะ แล้วก็ เขียนขึ้นมาเลย นี่จะได้ประมาณนี้ คือมันง่ายมากทุกคนแบบว่าง่ายมากๆ แล้วก็การเขียนอายไลเนอร์แบบนี้นะคะ คือตอนนี้เขากำลังฮิตกันด้วยนะทุกคนไปฝึกกันนะ เดี๋ยวตกเทรนด์นะจ๊ะ เราจะสอนเขียนอีกทีหนึ่งอ่ะ เขียนทับที่เดิมเลยทุกคน เพื่อเน้นย้ำอีกทีนึงให้แบบสีมันเข้มขึ้นก็ได้นะเนี่ย วาดไปเลย ชึบ เนี่ยจะได้ละแค่นี้ง่ายมากนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ นี่ โอเคค่ะทุกคนใกล้จะเสร็จแล้วต่อมามาปากกันนิดนึงนะคะ ปากก็จะใช้เป็นตัวเดิมนะคะของนีคาร่านะคะ สีเบอร์ 03 เนาะจะเป็นสีแบบว่าแดงกำ
From you lately. Fill my head with some clouds, babe.
แต้มด้านในทับอีกทีให้มันแบบมีความไล่ layer ออกมานะคะ โอเค ประมาณนี้ นี่นะคะทุกคนเราแอบไปทำผมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ต่างหูนิดหน่อยอะไรประมาณนี้ ซึ่งจะบอกว่าทุกคนลูกหมีรู้สึกว่าตามันแบบยังเติมได้อีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะแบบขอใช้สีน้ำตาล ในการคัดเบ้านิดนึงรู้สึกว่าอันนี้มันอาจจะแบบดูโล่งๆไปอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ลูกหมีจะใช้เป็นสีน้ำตาลอ่อนสีนี้นะคะ คัดเบ้าช่วงบริเวณแบบว่า หลังตาเรานิดนึงให้แบบดูมีความตุนๆน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะ มันจะได้ดูแบบมีมิติมากขึ้นด้วยนะคะ ทาดาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับลุคในวันนี้นะคะ ก็ได้ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนเป็นยังไงชอบกันหรือเปล่าคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ แล้วก็ลูกหมีขอฝากนิดนึงนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหา SKINCare ที่ตอบโจทย์กับสภาพผิวแล้วก็ SKINCare ดีๆสักตัวหนึ่งนะคะ ลูกหมีก็ขอแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ Amela Eco Daily Bright Moisturizer Complex นั่นเองค่ะทุกคนซึ่งอย่างที่บอกนะคะว่าน้องทำออกมาได้ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของคนในปัจจุบันมากๆเลยนะคะ สามารถบำรุงผิวก็ได้นะคะ แล้วก็ปกป้องผิวด้วยนะคะ แล้วก็สามารถฟื้นฟูได้ด้วยนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่สนใจนะคะ ก็สามารถซื้อได้เลยนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ หลังจากคลิปของลูกหมี run ไปนะคะ เวลา 2 สัปดาห์ค่ะทุกคนจะได้ในราคา 690 บาทเท่านั้นนะคะ รีบตามก่อนหมดโปรนี้นะคะ เพราะว่าไม่งั้นราคาเต็มอยู่ที่ 990 บาทนะคะทุกคน โอเคค่ะ ฝากน้องไว้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบเมคอัพลุคนี้นะคะ ก็ขอ1ไลค์ค่ะเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อๆไปของทางเรานั่นเองนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะคะ ที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้ยังไงวันนี้ลูกหมีก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ทุกคนจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรใด ๆ ก็ฝากด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ